ไปดิ
เย้
ไป ไปศาลาเลย
ไปที่ใจโดด
โอ้ยขาตั้งขาตั้ง โชว์ skill เอาขาตั้งขึ้นหน่อยครับ เฮ้ย ฮึบ หนึ่งสองสามฮึบ โอ้โหสุดยอด ไปอ้อมไปได้ครับเดี๋ยวแม่ดูรถให้ครับ มาครับ
นี่เหรอ
ครับผม แล้วก็ขึ้นทางนู้นครับ
จอดที่เหรอ
ไปทางนู้นครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหซิ่ง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเบรกอย่างนั้น เฮ้ย นักซิ่งมาเพิ่มอีกหนึ่งคนเฮ้ยพี่เติ้ลมาแล้ว อย่าสายหัวอย่าสายหัว พี่เติ้ลนี่น้องมีสนับเข่าด้วยนะ เฮ้ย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 ท่ายากอีกแล้ว เฮ้ยมันคิดท่ายากทุกวันเลยอะ อ่าปอมปั่นวอร์มร่างกายครับปั่นวอร์มร่างกายครับ อือหือท่ายาก เฮ้ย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 ท่ายากอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
แม่เสีย
เฮ้ย
ว่าไปยึดกับมือไฟ
เฮ้ย <laughs>
ร้านไหวมา รถไฟ
ฮะ รถใครอะ พี่เติ้ลเขามีแก๊งจักรยานไหมอะตรงนู้นอะ มีหรอตอนไหนอะฮะ เฮ้ยมีพี่ปห้าด้วยอะเฮ้ย แผ่นดินเข้าร่วมแก๊งไหมอะ แผ่นดินจะเข้าร่วมแก๊งกับพี่เติ้ลไหมอะ เขามีแก๊งอยู่อะมีพี่ปห้าด้วยอะ
ดินปสอง
เฮ้ยปสองได้ไง
ปอะไรนะ ปอะไร
อนุบาลหนึ่ง <laughs> อนุบาลหนึ่งเฮ้ย
ที่เล่นผ่าน วุ้นวุ้น
เหรอผาดโผนเลย ผาดโผนยังไงอะพี่เติ้ล
การขี่รถไฟ
เฮ้ยปล่อยสองมือด้วย เฮ้ยปออะไรปล่อยสองมือเนี่ย เฮ้ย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 มห้าก็ปล่อยได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเข้าร่วมแก๊ง อือหือ เป็นยังไงบ้างครับ พอไหมครับพักผ่อนไหมครับ
ไม่
สู้เหรอครับ สู้โอ้โหสู้อีกอะ
เติ้ลไปไหนแล้ว
มีมีการบาดเจ็บไหมครับเมื่อกี้นี้
เจ็บ
บาดเจ็บไหมครับ
เจ็บ
เข่ายังดีอยู่ไหมครับ
ยังดีอยู่ก็เจ็บ
ยังดีอยู่ครับ
ก็เจ็บนิดหน่อยหนึ่งก็เจ็บ
เจ็บนิดหน่อยนึง ไปพี่เติ้ลไปแล้วพี่เติ้ลไปตามแก๊งมาแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปสมทบแก๊งแล้ว รอแป๊บหนึ่งก่อน รอแป๊บหนึ่งก่อนครับ อีกสักครู่นะครับ
อยู่อบตแผ่นดินเหรอ
เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้น้องแผ่นดินมีอะไรครับเดี๋ยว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 แม่ทำให้อันนี้นะครับเป็นอะไรครับ สนับเข่า
สนับเข่า
นะครับ ลดการบาดเจ็บ
ตรง
ลดการบาดเจ็บนะครับเวลาล้ม เพราะว่าวันนี้อยากใส่ชุดขาสั้นครับ เข่าจะได้ไม่กระแทกนะครับจะได้เซฟหัวเข่า
อย่างนี้เหรอ
ครับ อันนี้แผ่นดินใส่เอง มั่ว <laughs> ใส่แบบมั่วๆอ่ะในชุดนี้ก็จะมี แบบ ของศอกด้วยนะครับ ลดการบาดเจ็บ ใครสนใจเดี๋ยว จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ แผ่นดินแบมือครับ แบหงายหงาย อ่าแบบนี้นะครับ ใส่ไป
อันนี้เป็นโจรนั่นเนี่ย
ฮะ
โจร
ไม่ใช่โจร
<laughs> อันเป็นโคตรโจรนั่นเนี่ย
<laughs> เนี่ย นี่ครับ save เข่าเอ้ย save ศอก นี่นะครับวิธีการใส่สังเกต ใหญ่ ให้อยู่ข้างบนนะครับเล็กให้อยู่ข้างล่าง
เนี่ยเป็นดินกินข้าวเยอะ
อ่ะแบมือ แบโอเค อึ๊บ อึ๊บ อย่าเพิ่งบิดอย่าเพิ่งบิดแขน อ่า โอเคไหนลองงอศอกสิครับ ตรงไหมครับโอเคอ่ะพร้อมยัง
ทำแล้ว
Are you ready?
เย้
ไปกันเลย เฮ้ยมันแคบนา มันแคบนามันแคบนา
ไปกลับไปกลับ น้องไปกลับ นี่ก็ไปกลับ เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเที่ยวแล้ว
ห้ามทำกลวยเบี้ยวมัน ทรงเบี้ยวเนี่ยแมงมุมไม่ไม่เป็นไร ปล่อยมัน
มันไม่ทำเราเหรอ
อันนี้แมงมุมอันตรายไหมไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะไม่ยุ่งจะดีกว่าที่สุด
มุมเลยอ่ะ โอ้ยตัวแมงมุม
นั่นไง เนี่ยมันใกล้เกินพี่เติ้ลก้าวเดียวเองเนี่ย
ว่าไข่เต็มท้องเลย
ก้าวเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย ไกลเกินเสียทรง เอามามาไหนลองนี้พี่เติ้ล
เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวเข้าสนาม อ่าได้เลยจากแนวขาลง
ไปครับไปครับ แบบไม่เอาขาลงครับ แบบมือขวาเลยครับมือซ้ายเอาเปลี่ยนมือครับโอ้โหเพิ่ม skill ไปอีกอะครับ ไปครับโอ้โห เฮ้ยเออเฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับ
รถจักรยาน จักรยานล้ม ปากแข็ง ปากไป
อ่ะ จับให้สักนิดนึง
ชนครับชนครับ เฮ้ย
นี่จะนึงว่า มาสนามให้ได้ อย่างนี้เปลี่ยนไหม
เฮ้ย ไม่เอาลง <laughs>
ท้อง แม่แมงมุมไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องอะไรมันติดกับหมากฝรั่งหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ไข่เหรอ
ไข่เต็มท้อง
ใช่เหรอ ไม่ใช่มันติดกับอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะมันคืออะไรเนี่ย
มันคือแมงมุมอะ
แมงมุมอะไรเล่าข้างล่างมันคืออะไร
ทำล่ะ
แมงมุมเต็มท้อง
<laughs>
แมงมุมน้อยเต็มท้อง แมงมุมใหญ่
แมง แมงมุมมีกี่ขาครับ
แมงมุมมีกี่ขาครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย
นับตรงไหนอ่ะพี่นับได้แค่หกเอง
เฮ้ย พี่เติ้ลก็พูดผิดไป อ้าวแมงมุมตัวนี้แปลกมีแค่เจ็ดขาเอง นึกว่ามีแปด ขามันหายไป เฮ้ยไม่เอาอันตรายลูกไม่รู้ว่ามันอันนี้ไหมไปไป
ดูนะ
ห้ามโดนเฮ้ยเฮ้ย skill skill โอ้ไม่ทันเลยแผ่นดินเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ อ่า ฮึบหนึ่งสองสาม ฮึบโอ้โห อย่างเท่อะโอ้ย อันแบบนี้รับเข้าแก๊งได้ไหมครับ โอ้โหรับเข้าแก๊งได้
เดี๋ยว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 ขอโชว์สเต็ปยากสเต็ป
โอ้ขอโชว์ step ยากก่อนที่จะรับเข้าแก๊งเฮ้ย ไม่เอาครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวน้องๆทำตามครับ
น้องอย่าทำตามนะครับ
เออ
แล้วใครทำไม่เป็นก็
น้องๆทำตามไม่ไม่ให้ทำตามนะครับ
อย่าทำตามนะครับอันตราย
แข่งไหม แข่งเปล่าไม่ครับ เอาปั่นต่อปั่นโชว์ปั่นโชว์ แลบลิ้นทำไมอ่ะ เอาพี่เติ้ลโชว์ step หนึ่ง step เอา มันต้องอยู่ในหัวอยู่แล้วอันเนี้ย
ไม่ล้มแน่
โอ้ย step ล้มมาดิแผ่นไม่ต้องทำตามไม่ต้องทำตาม
นี่สะบัดแรงเลย
โอ้แรงเกินพี่เติ้ลน่ะ แบบ เฮ้ยเฮ้ยแผ่นโชว์ step อีกแล้วครับโชว์ step อีกแล้วเฮ้ยอือเฮ้ยดูนะดูนะดูนะ ปั่นไปแรงๆก่อนปั่นไปแรงๆก่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่าชนของสิครับ
อ้าวดูอันนี้ทำไมมุมทานเราไม่ได้
ไปครับไปครับไปโชว์ step ยากครับไม่ต้องครับไม่ต้องเอาไปครับ
ย่างแมงมุม
ไปเลยครับ
ตอนนี้แมงมุมโดนเหยียบ
เอาสิ่งของ
ฮะ
แมงมุมโดนเหยียบที่แตกอ่ะ
รถสิ่งของ รถสิ่งของ
รถส่งของอะไร เดี๋ยวของเขาจะพังโอ้ย โอ้ไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อกี้นี้ ที่โชว์ step อะ ลืมกดถ่ายเลยอะ เอ้ยใครสนใจสนับเข่าสนับศอกนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ
สามสายทั้งคู่
โอ้ ชมวิธีการปั่นจักรยานยังไงไม่ให้เหนื่อย <laughs> ปั่นแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้ สบายดีจังเลย อย่างเท่ เท่เกิน <laughs> เท่เกิน เออ โอ้โหจบสวยอีกจบสวย ทำไมจับอย่างนั้นนะคอ เฮ้ยเฮ้ยท่ายากเพิ่ม เฮ้ย ท่ายากอีกแล้ว เฮ้ย มันเอาท่ายากอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ย อะไรเดี๋ยวก็เจ็บหรอกเจ็บ อย่าทำ พอแล้ว <laughs> ไป let's go โอ้โห แผ่นเอ้ย เจ็บไหมอะลูก
ไม่เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงนี้ เจ็บ
พอไหม พักผ่อนไหม
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวลูกอย่า ทำรุนแรงเกินไปนะ
ใช่
ลูกต้องเซฟตัวเองบ้าง จุกไหม อืม พี่เติ้ลมาแล้ว
แล้วทำไมเขาไม่มา
สงสัยไปไม่ได้หรอก เพราะว่าฝนตก อยู่ในโดมได้ แต่ไปไม่ได้
อยู่ในศาลาได้เหรอ
ใช่ครับ
ฝนไม่โดนเรา
ใช่
อันนั้น
ฝนตกนะคะข้างนอก
มาเทมาเทมา
ระวังชนกันนะลูก
ตกตกมาตกไม่ต้องขอ
เฮ้ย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  ไอพี่เติ้ลโชว์ท่าอะไรเนี่ย
เจ็บยาก
เฮ้ย มีสเต็ปยากด้วย
เจ็บยากน้องน่าจะทำไม่ได้มั้ง
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
หายาก
เฮ้ย ท่ายาก เฮ้ยเฮ้ย จะทำอย่างเขา เฮ้ย เฮ้ย ได้ไหมอ่ะ
เท้าซ้ายดันเท้าซ้ายดันแล้วก็
มีสอน มีสอน เฮ้ย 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 ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกลูก ไหนไหนไหนขอ ขอ คุณครูจัดอันนี้หน่อยครับ จัด ขอจัดอันนี้หน่อยครับ จัด เดี๋ยว จัดอันนี้หน่อย ขอจัดอันนี้แป๊บนึง นี่นี่จัดศอกแป๊บนึง มันไม่ตรง เออ อ่าเอาซิกแซกไปอีกแล้ว
ไปยังไงเนี่ย
อ่ะ สเต็ปยากมาแล้วครับ
ยากไหมวะ
สเต็ปยากมาแล้ว
ยากแนวขาลงไหมเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ทำได้อยู่ เฮ้ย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  ระวังหลุด โค้ง เฮ้ย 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 ไม่ต้องทำล้มแผ่น ไม่ต้องทำล้มลูก
ทำจบไม่สวย
จบไม่สวยอันเนี้ยเขาเรียกอะ เขาเรียกว่าจบไม่สวย
จบสวยๆจบสวยถ้าจบสวยๆจริงๆมันต้องท่าปล่อยสองมือ
เฮ้ย เฮ้ย เจ็บไหมลูก พอแล้ว
มีโอกาสเยอะมากที่ศอก
พี่เต้นขอท่าสวยๆสักท่าหนึ่งหน่อยครับ
ต่อไปครับ
ฟันออกเลยนะ ฟันฉีก
โอ้โห โอ้โห มีแบบไหว้ครูก่อนด้วย <laughs>
ถ้าปล่อยสองมือก็
โอ้โห เกินไป อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> บังคับไม่ได้ลงมาจุงเลยอะ เฮ้ย อย่าทำของพังดิ วิ่งหนีเฉย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่มีคนด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครทำด้วยอะครับ อืม เอ๊ะ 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 <laughs> พี่เติ้ลคิดค้นเองด้วยท่านี้ โอ้โห แผ่นดินว่าไงปรบมือให้พี่เติ้ลด้วย โอ้โห สุดยอดเลย พี่เติ้ลคิดค้นเองเนี่ย อย่างเท่อะ